สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่อง บอเบียร์ ดั้มซิ่งครับนี่วันนี้ ก็ พา เอฟ ซี มาเยี่ยมชมอู่ป๋าเหลานะครับนะอู่ป๋าเหลาเจริญทรัพย์ครับ นี่ก็รถเกี่ยวก็เต็มอู่เหมือนเดิมครับ วันนี้ เต็มอู่เหมือนเดิม กำลังไล่ประกอบกันครับ ประกอบทุกคันครับวันนี้ ประกอบทุกคันแต่ไม่มีคันไหนเสร็จสักคันครับ อำเปิมก็ ทำสีรอแล้วครับ สีเหลืองอาราม พอ มึงก็เอามาจอดพี่เนาะ จอดนั้นละออกได้ป่ะล่ะ เอาตัวก่อนหมด ว่างปักมันนั่นเอาตัวกันนะมันเทียบ อ่ะ มันล็อกไว้ได้ดอกไอ้หุ้ม เออมัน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 ไอ้ง้อเดี๋ยว ใช้เชื่อมใช่ไหม อ่ะวันนี้ก็จะเอาเจ้าคุณปู่นะครับ ไป เช็คระบบไฟครับเช็คระบบไฟ ใส่เอ่อ แอล อี ดี ใส่อะไรให้มันเรียบร้อยครับ โอ้ยดอก มาติดเครื่องแล้ว อ่าเดี๋ยวติดเครื่องเจ้าคุณปู่หน่อย ติดไหม ลองสิ น่าจะแช่เดียวนะ อืม อืม เงียบดีครับ เจ้าของรถสงสัย กับถ่ายของเสียอยู่ครับ วิ่งเข้าห้องน้ำ อ่ะ มาดูทีมงานฝั่งนี้หน่อยโอ้ลืมหมดเลยครับ นี่นี่แม่นหมดนี่เร็วสิบอกเร็ว คนนึงอ่ะ นี่นี่ อ่ะ นี่เจ้าของรถขึ้นเลยครับโอ้ <laughs> หูเกียววะ เกียร์ไปซ้ายสุดขึ้นทึ่ง เออขึ้นทึ่ง ถึงแล้ว ปล่อยวางสูง บ่เข้าอ่ะ เออหาขวาที่ล่ะ เออ ไป ขึ้นล้อขึ้นล้อขึ้นล้อ เด้อ นี่ครับเจ้าของรถขับเองครับขวาหน่อยขวาหน่อยลูกแป้ หมดฉันรอกับเจียจักหน่อย นี่ ขับเองครับ ตรงไปตรงไป เจ้าคุณปู่ของเราเนี่ยไม่ธรรมดาครับงานนี้ ก็เป็นเครื่อง หก บี ดี นะครับคันนี้ หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า ครับเกียร์ล็อก ครับเกียร์ล็อกกี้ เฟืองท้ายก็เป็นน่าจะเป็นจัมโบ้สองร้อยครับ หรือเปล่า ใหญ่ๆครับผมดูแล้ว เออ เนี่ย <laughs> ไปเอก โอ้ดิบกับดิบดิบเพื่อนอะ เอกเอก เอกเอก ขึ้นลอยที่ล่ะ เอก อ๋อ เออ power แบบนี้มันดีตรงนี้แหละ เออใช้ง่ายเหรอ ขับง่ายครับหัวยาวกันนี้ อู้ดิโลมอู้ ยม อ่ะเดี๋ยวผมไปสอนเกียร์ก่อนครับ สอนเกียร์ เดี๋ยว หูหูเกียร์ยัง เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์เออนี่จะบอก นี่นี่มันมันมันจะเป็นล็อกนอนนี่ หันมาพี่นี่ขึ้นทึ่งนี่เกียร์ถอย
อืม
หันมามาพี่นี่เกียร์หนึ่ง
ทีหนึ่ง
เออแต่ว่ากันเอามาแตะล็อกซื้อนี่นะให้เนาะมานี่ส้นบักกันเนาะไปนี่เกียร์สอง
สอง
สาม สี่ห้าตั้มเอง แต่ไง
เบรกกำเลยมั้ย
ฮะ ลองก่อนมา เอาลองเบรกก่อนครับลองเบรกก่อนเออนั่นหนึ่ง อยู่วะ มันอยู่วะล่ะ อยู่วะลองไหมมึง เหยียบเล็กๆลงไปเล็กๆกันหน่อย โอ้เครื่องเงียบดีครับ ไม่มีควันเลย ห่วยมันอยู่วะล่ะ เอาเดี๋ยวผมไปดูก่อนมันมันก็จังมันบ่ตึงวะ เดี๋ยวเนาะ อ่ะ ก็ตอนนี้ ลองเบรกเรียบร้อยครับ ก็ อยู่ดีอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปเดินระบบไฟครับวันนี้ เตรียมตัว เดินระบบไฟกันหน่อย ระบบเบรกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค ไปเรื่อยนะ ไปก่อน ร้านเข้าบ้านละ ของแท้ครับ ป้าโฮมสายจวดครับ โอ้ ไป สองเลยสองสองเออ ปล่อยคาทุกสูงอ่ะ เนี่ย <laughs> ไปแล้วครับ โอ้ขับนิ่มดีมากครับ ไม่มีควันเลยพี่น้อง เอาโอเคครับเราติดตามผลงานกันตอนต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียร์ดัมซิ่งเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ สวัสดีครับ เฮ้ยไม่อย่างเนาะ โอ้ตั้งกระจก ตั้งกระจกใหม่ครับ ไป